ปีกไก่แล้วก็น่องไก่เล็กๆนะคะ ที่มันติดมันหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวพี่มาริก็จะเอาไปย่างนะคะ ตอนนี้พี่ลีก็เอาไก่นะคะมาหมักด้วยน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำประมาณอยู่ที่ 2 ช้อนชานะคะ มีไก่ปีกไก่แล้วก็น่องไก่เล็กๆนี้นะคะ ไม่ต้องมาก แล้วก็น้ำผึ้งประมาณ เกือบ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะอันนี้นะคะ เพื่อให้มี กลิ่นหอมและก็หวานๆหน่อย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปสัก 1 ช้อนชาเล็กๆนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เกลือเราไม่ต้องใส่แล้วนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วมันจะมี ความที่เป็นรสเค็มนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยพี่จะเอาไปปิ้งนะคะ เอาไปย่างนะคะ ใส่เตาอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พี่ลีก็เอาฟอยล์นะคะ มาลองเพื่อความ มันแล้วก็สกปรกนะคะเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ความมันของไก่เวลาที่จะเอาไปอบนะคะ วอร์มเตานะคะ ให้ร้อนประมาณ 15 นาที แล้วเราค่อยเอาไก่ไปอบค่ะ เตา 150 ml ค่ะ ใส่ในกระทะเล็กๆนะคะ เพื่อเคี่ยวน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ประมาณ 1 หรือ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อทำเป็นน้ำเชื่อมไว้ใส่สำหรับ ส้มตำไก่ตกครกนะคะ แล้วก็เกลือประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ
ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือดเลยค่ะ เราก็มาคนน้ำตาล แล้วก็เกลือให้เข้ากันนะคะ อย่าให้เหนียวนะคะ ให้มันมีความเป็น น้ำเวลาปรุงแล้วมีขลุกขลิกอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เขือเทศราชินีค่ะ วอลนัทค่ะ ต้องใช้ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ถั่วค่ะ แข็งๆนี้แช่ฟรีซ <laughs> ตอนแรกคือจะเอาไปทำซุปนะคะ คือรักษาสภาพมันไว้ ปรากฏว่าแข็งโป๊กเลยค่ะ <laughs> เทียม2กลีบนะคะ แล้วก็ใส่วอลนัทไปค่ะ พริกค่ะ จะทำไก่ตกครก แล้วก็มี อะไรนะคะ ตำผลไม้คือ mix together เอามารวมกันนะคะ นี่ค่ะครก <laughs> อันนี้สากนะคะ <laughs> เผ็ดซับซ่ามากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ เป็นไก่ย่างนะคะ ที่ทำนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นไก่ตกครกนะคะ แต่ขอชิมรสก่อน หอมรันจวนมากเลยค่ะ เราก็เอาไก่ไปตกครกเราแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่มาของไก่ตกครก มันเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เปลี่ยนจาก โถเป็นครกนะคะ สมมุติว่าเป็นครก
ครกพี่ลีค่ะ แดน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันใหม่นะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไก่ตกครกของพี่มาลีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ค่ะ หอมยั่ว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 ปากเลยค่ะ คืนนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะกินกับ วุ้นไม่ใช่วุ้นเส้นสิหมี่นะคะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ลวกค่ะ นี่ค่ะ จุ๊บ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 